ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชั้น 14 สถานเสรีพิศุทธ์บุกปปช.ปมป่วยทิพย์บ่ายนี้นะครับก็นะครับวันที่ 27 นะครับ27 มกราคมนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีข่าวออกมาว่าชั้น 14 สถานแน่ๆถึงคิวที่เสรีพิศุทธ์เนี่ยรุดให้ปากคำปปช.ปมทักษิณป่วยทิพย์บ่ายวันที่ 27 นะครับมกราคมนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าเรื่องของชั้น 14 เนี่ยอยู่ในขั้นตอน 2 ขั้นตอนคือขั้นตอนแรกอยู่ที่นะปปช.นะปปช.เนี่ยก็เรียกคนต่างๆเนี่ยมาให้ข้อมูลต่างๆหนึ่งในนั้นก็มีคุณเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่านะครับแพทยสภามีการตั้งคณะกรรมการสอบนะครับแพทย์ที่ทำการรักษาคุณทักษิณที่ชั้น 14 ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ส่งตัวคุณทักษิณมาแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับที่ทำการรักษาคุณทักษิณซึ่งแน่นอนครับแพทยสภาบอกว่าประมาณไม่เกินมีนาเนี่ยจะรู้ผลของปปช.เนี่ยยังไม่มีข้อมูลออกมาแต่ก็มีการเรียกนะครับแต่ละคนเนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลหนึ่งในนั้นก็เป็นคุณเสรีพิศุทธ์นะครับชั้น 14 สถานเนี่ยถึงคิวเชิญเสรีพิศุทธ์รุดให้ปากคำปปช.นะครับทักษิณป่วยทิพย์บ่ายวันนี้ 26 มกราคม 258 ความคืบหน้าของกรณีคณะกรรมการปปช.ในฐานะองค์คณะในการไต่สวนข้อเท็จจริงเรื่องกล่าวหาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกรณีส่งตัวผู้ต้องขังนายทักษิณชินวัตรจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบและให้นายทักษิณอยู่รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจบนชั้น 14 จนกระทั่งครบ 180 วันทั้งที่ไม่ได้เจ็บป่วยจริงเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณไม่ต้องติดคุกนะไม่ต้องนะครับถูกคุมขังในเรือนจำซึ่งจะมีนายเอกวิทย์วัชระวันคุนะครับกรรมการปปช.เป็นกรรมการผู้รับผิดชอบในสำนวนขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการไต่สวนพยานบุคคลและรวบรวมพยานหลักฐานนั้นล่าสุดมีรายงานว่าในวันที่ 27 มกราคม 68 เวลา 13 นาฬิกานะครับ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยจะเดินทางไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการป่วยทิพย์ของนายทักษิณชินวัตรที่สำนักงานปปช.สนามบินน้ำถนนนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีก็เอาแล้วนะครับงานนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้านะครับคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมการนะครับคราวที่แล้วก็คือไปให้เอาไว้แล้วรอบแล้วครั้งนี้ก็ไปอีกซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าจากการให้สัมภาษณ์นะครับของ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าคุณทักษิณไม่ได้มีการป่วยเพราะการไปพบคุณทักษิณทั้งสองครั้งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เล่ามาโดยละเอียดมันไม่มีการอาการเจ็บป่วยขั้นวิกฤตแน่นอนสามารถนั่งกินข้าวเหนียวก็ได้อย่างสบายใจสบายใจเฉิบเอาละครับงานนี้ก็คงต้องรอดูนะครับว่ามันก็งวดเข้ามาทุกทีชั้น 14 ก็งวดเข้ามาทียิ่งดูอาการของคุณทักษิณที่ออกอาการเรียกว่านะครับธาตุไฟแตกฟาดงวงฟาดงาใช้คำหยาบไปทั่วเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นแล้วเปล่าว่าวันนี้เรื่องของชั้น 14 เนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีใกล้เข้ามาทุกทีใกล้เข้ามาทุกทีมีการตรวจสอบและที่สำคัญก็คือว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยนะครับเป็น บุคคลที่ออกมาและกล้ายืนยัน และก็ไม่มีใครกล้าออกมาพูดด้วยว่าเฮ้ยคุณเสรีพิศุทธ์ไม่ได้ไปนะครับเพราะคุณเสรีพิศุทธ์เองอย่าลืมนะครับว่าท่านเป็นอดีตตำรวจเก่า และเป็นถึงนะครับผบ.ตร.การทำอะไรหรือการพูดอะไรของท่านเนี่ยย่อมมีหลักฐานเอาไว้อยู่แล้ว แต่ที่ออกมาพูดและออกมาเล่าทั้งหมดเนี่ยท่านไม่กลัวอะไรเลย เหตุผลเพราะว่าคงมีหลักฐานอย่างชัดเจน ก็คงต้องรอดูต่อไปครับว่าคดีชั้น 14 เนี่ยจะลงเอยยังไง และเป็นไงสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่บอกผมเชื่อว่าใครที่ทำอะไรเอาไว้นะครับหนีไม่พ้นอย่างแน่นอน นักรบไม้กระดกรายงาน